ปี 68 คาสิโนไทยโรคสั่งตาย นายกลับคนใหม่ โสรัจจะ นวลอยู่ อโสรัจจะ นวลอยู่ หรือนอสตราดามุสเมืองไทย ผ่าดวงเศรษฐกิจสังคมการเมือง เตือนเรื่องร้ายปี 2568 ไทยตัวละครลับนายกคนใหม่ตระกูลเดิม หลังเตือนสงคราม 2568 ไทยสะเทือน ย้ำคาสิโน กัญชา และการกลับบ้านของผู้นำ จะทำให้บ้านเมืองลุกเป็นไฟ ไม่อยากให้ทายถูกเป็นคำเตือนตามหลักโหราศาสตร์ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น อ่านเพิ่มเติมนะคะ ดวง 2568 จับตาราหูย้าย ม็อบเกลื่อนเมืองมีนองเลือด นอสตราดามุสเมืองไทย โดยโหรดังเผยสิ่งที่ต้องระวังในปี 68 เฝ้าระวังเรื่องการเมือง ระวังการเคลื่อนไหว รัฐบาลนี้จะมีอายุครบ 4 ปีไหม 4 ปี พูดไปเดี๋ยวเขาโกรธ จะมีเลือกตั้งไหมปี 69 ต้นๆ ครบวาระน่าจะใกล้ๆ นายกคนใหม่ น่าจะคนเดิม ครบเทอม คิดว่าไม่ครบ น่าจะขาดไปนิดหน่อย 2568 ปฏิวัติน่าจะยัง เพราะคนต้องมาดูแลเรื่องบ้านเมือง และเรื่องขาดแคลนเรื่องอาหาร การเมืองจะเป็นเรื่องรอง เพราะจะเป็นสงคราม แต่อาจจะไม่ถึงสงครามโลก หลังจากนั้นผู้ดำเนินรายการได้บอกวันเดือนปีเกิดและเพศของบุคคลมีชื่อเสียงและมีอิทธิพลทางการเมือง โดยมีเพียงวันเดือนปีเกิดเท่านั้น ไม่ได้บอกหน้าว่าเป็นใคร ให้โหรดังบอกลักษณะและมีแนวโน้มว่าจะได้ขึ้นมาบริหารประเทศหรือไม่อย่างไร โดยมีบุคคลทั้งหมด 4 คนดังนี้ 1. ทักษิณชินวัตร คนนี้มีอิทธิพลพอสมควร อารมณ์ร้อน การตัดสินใจที่รวดเร็วมาก น่าเป็นห่วง บุคคลในดวงถามว่ามีสิทธิ์เป็นนายกหรือไม่ มีสิทธิ์ก็น่าจะเคยมาแล้ว มีอิทธิพลต่อประเทศไทยมาก ไม่ได้อยู่ในประเทศไทย ไม่แน่ใจเรื่องวันเกิดหรือวันที่ ถามว่าอยู่ไทยดีไหมบั้นปลายชีวิต ถ้าคนนี้อยู่เมืองนอกดีกว่า 2. ยิ่งลักษณ์ชินวัตร คนนี้มี power เดินทางทั่วโลก คนนี้มีสิทธิ์กับประเทศไทยไหม มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ ถ้าถูกต้องอาจจะปี 68 อาจจะทำให้บ้านเมืองเราเปลี่ยนไป 3. คุณหญิงพจมานดามพงษ์ณป้อมเพชร คนนี้น่ากลัวไม่รู้รายละเอียดวันเกิด แต่คนนี้น่ากลัวเก็บเนียบ คนนี้จะเป็นนายกหรอ เป็นไปได้ 4. อนุทินชาญวีรกุล คนนี้เหมือนเขาจะเกิดอะไรขึ้น คนนี้ดวงอาภัพยังไงบอกไม่ถูก ไร้ญาติขาดมิตรหรอ จริงๆแล้วเขามีปัญหาแต่ไม่รู้เขามีปัญหาเรื่องอะไร สงครามลูกหลงระยะยาวสิงหาคม 68 ต้องเตือน สงครามใหญ่ถามว่าอะไรสะท้อนเรื่องเหล่านี้มีโอกาสเป็นสงครามระดับทั่วโลก พอไม่เคยเกิดเราก็ทำอะไรอะไรกันไม่ถูก ลูกหลงยุทโธปกรณ์การทูตครับ น่าจะมีนะ ถ้ามีถือว่าเราโชคร้าย ตามดวงเป็นการเตือนมันเกิดได้ ตรงนี้ถ้าเรารู้ก่อนเราไม่เล่นด้วย การวางตัวรัฐบาลสำคัญแน่นอนต้องนิ่งมาก การทูตกลับไปกลับมาไม่ใช่เรื่องดี ต้องเป็นกลางประเทศไกลๆหรือรอบบ้านเรา เพราะปี 68 เอเชียเริ่มขัดกัน ลูกหลงไทยจะมีปี 69 กับประเทศเพื่อนบ้านมาจากการเมืองด้วย เสียดินแดนไหมหรือการแย่งพื้นที่ แย่งอะไรบางอย่าง เพราะเราไม่ยอม ในปี 68 ประเทศที่เราเห็นกันอยู่ มันแปลกมากเลย มีทางยุโรปเข้ามาด้วย แปลกมากทางแถบรัสเซีย จริงๆ รัสเซียเป็นเพื่อนบ้านเรานะ แต่อาจจะเกิดแต่ในที่สุดเขาจะมีความเข้าใจเรา หรือเขาจะบุกเราก็ได้ น่าจะเป็นขีปนาวุธสิงหาคม 2565 ต้องระวัง เศรษฐกิจพินาศ 2565 เงินดิจิตอลจะมีไหมในปีหน้า ถ้ามาไม่ perfect หรือเขามีอะไรเกิดขึ้น แล้วชะลอ ถามว่าลงทุนอะไรดี ไม่ควรลงทุน ถามว่าอะไรสมควรลงทุนทั่วโลกมีสงครามกำเงินสดไว้ดีกว่า ดวงสหรัฐอเมริกาคล้ายไทย มันก็จริงแต่เราไม่ได้มี power ขนาดนั้น เขาทำได้แต่พอเราจะทำทำไม่ได้ ปีหน้า 68 คาสิโนบ่อนเสรี คาสิโนน่าจะมีอันนี้ไม่ควรมีคนยากจนจะยิ่งแย่ มาจากนักการเมือง แน่นอนคนมาคัดค้านเยอะมาก หนึ่งในเหตุการณ์ไม่อยากพูดไม่อยากให้คนทะเลาะกัน เดี๋ยวเกิดเรื่องลำบากทุ่มหย่ำย่ากัญชาก็มีเพิ่มเข้ามา ราหูคือกัญชามรุตยูก็เป็นราหู สิ่งมอมเมาสิ่งผิดกฎหมายมาแน่ ปีหน้าไปไหนก็เจอ ช็อกโรคใหม่ร้ายกว่าโควิด โรคใหม่ร้ายกว่าโควิด พฤศจิกายน 68 โรคใหม่ๆ มาจากสัตว์ทั่วๆไปเหมือนโควิด ร้ายกว่าแรงกว่ามีสิทธิ์เสียชีวิตได้เร็ว เร็วกว่าโควิดตอนนั้นอาการจะลงปอด จะเกิดจากผู้ชาย ราหูกับพระเสาร์บอก อีกดาวคือมรุตยูเลข0ข่าวดีข่าวร้ายปีหน้า เหตุการณ์ต่างๆจะใหญ่ขึ้นแต่เกิดช่วงเวลาสั้นๆ คนเริ่มรู้ทันเรื่อยๆ ต่อจากนี้ทั่วโลก จะมีอะไรใหม่ๆ การหลอกลวงหลังมีนาเมษาจะเกิดขึ้น เป็นปีที่ทุระทมอย่างแท้จริง เรื่องดีนางงามเรามีสิทธิ์อาจจะได้ที่หนึ่งเลย เราจะเป็นที่หนึ่งแต่เราต้องเป็นคนจัดนะ การกีฬาหลังน้อยๆ ปี 68 หงอยเหงาอย่างแท้จริง ธรรมชาติเป็นใจ
อาจารย์โสรัจจะนวลอยู่ เจ้าของฉายานอสตราดามุสเมืองไทย หมอดูระดับประเทศที่ทุกคนรอคอย ผ่าเรื่องร้ายปี 2568 สู่ปีงูไฟบรรลัยกัลป์ เตือนแผ่นดินวิปโยคใจกลางเมือง น้ำท่วมใหญ่ภาวะสงครามโรค สงครามข้างดินแดน ช็อกโรคสายพันธุ์ใหม่สุดสะพรึง คร่าชีวิตคนมากมาย ม็อบการเมืองใหญ่ย่ำรอยประวัติศาสตร์ เศรษฐกิจร่วงใหญ่ผู้คนทุกข์ยาก และอื่นๆ อีกมากมาย ปี 2568 หนักกว่าปี 67 เป็น 10 เท่า เพราะว่ามีโรคระบาดและภัยพิบัติ แค่สองเรื่องนี้คนก็ตายไปเยอะ อาจจะมีโรคร้ายที่ไม่เคยเกิดขึ้นด้วย เหตุการณ์สลด 2567 ต้องบอกว่าเมื่อปี 2567 มีหลายเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นมากมาย ทั้งไฟไหม้รถบัส ดิไอคอน เรือจม เกิดความสูญเสีย ข่าวอื้อฉาวในหลายวงการ เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 มันเกิดจากดวงดาว ทางโหราศาสตร์อะไรบ้าง ดวงดาวนั้นเป็นราหู เพราะราหูเหมือนคนเกเร พอจะย้ายก็จะมาสร้างปัญหาให้ โดยเมื่อตุลาคม 2567 ราหูย้ายจากราศีขวามือสุด แค่ลงมาช่องเดียวก็หนักแล้ว และราหูเป็นตัวแทนของเงา อะไรที่เป็นสีเทา เช่นธุรกิจสีเทา อะไรที่ผิดกฎหมายมันจะโผล่ขึ้นมา ต่อไปนี้จากดาราเดี๋ยวก็จะมาเป็นบุคคลสำคัญ เช่น นักการเมืองระดับชาติเลย คืออยากให้รู้เหตุการณ์และทุกคนมาสามัคคีกัน เพราะถ้าไม่สามัคคีกันจะมีการฆ่าจันตายแน่ ปี 2568 มีเกณฑ์นองเลือด นองเลือดแน่ มีม็อบและแบ่งเป็นกลุ่มๆ พรรคพวกไม่ใช่เป็นม็อบใหญ่ แล้วมาตีกันมันจะขึ้นชีวิตได้ ถ้าเทียบก็เหมือนกับการชุมนุมในปีก่อนหน้า เหตุการณ์เหล่านั้นจะกลับมาอีก กลับมาแบบน่ากลัว เหมือนจะเข่นฆ่ากัน ไม่ฟังกันเลย เอาจริงๆว่าใกล้เคียงเหตุการณ์ที่รุนแรงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย พฤษภาคม 68 ม็อบเกลื่อนเมือง มาจากกลุ่มนักศึกษาและกลุ่มทหาร มันจะมีปนๆ ตัวละครก็เดิมๆ แต่เหตุการณ์จะรุนแรงมากขึ้น ช่วงที่จะมีปัญหาเป็นช่วงเดือนพฤษภาคม 2568 เป็นช่วงที่มีดวงดาวจรไปมาอยู่ตรงนั้น ทำให้มีโอกาสคนจะออกมาเดินขบวน จะเป็นกลุ่มใหญ่มาก เพราะคนไม่มีความสุข คนตกยาก พวกนักศึกษาเป็นแกนนำมาร่วมกันเพื่อขับไล่อะไรบางอย่าง เราเห็นความไม่ชอบธรรม จุดชนวนความขัดแย้งจะมาจากในสภานี่แหละ เรื่องนี้อาจจะทำให้เด็กๆค่อนข้างเยอะ อาจถึงชีวิตได้ ผมทายตามโหราศาสตร์ มันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ มันเป็นสถิติ ผวาภัยพิบัติ 68 ปีนี้เป็นปีงูเห่าไฟบรรลัยกัน เพราะว่าอาจจะมีคนเดือดร้อนและเสียชีวิตจากเหตุการณ์ม็อบ ความขัดแย้งทางการเมือง มันตกลงกันไม่ได้ ไม่มีใครเชื่อใคร และทุกคนจะเห็นแก่ตัว ต้องใช้เวลาจนกว่าจะพ้นปี 2570 เพราะว่าปี 68 ถึง 70 สถานการณ์ยังหนักอยู่ ปี 68 ถือว่านับหนึ่งความรุนแรง บวกกับเจอภัยพิบัติด้วยกัน 3 ปีนี้ต้องระวังให้มาก ประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิม เปลี่ยนแปลงทุกวงการ แต่หลังปี 70 จะกลับมารีเซ็ตกันใหม่ นอสตราดามุสเมืองไทย ทำนายไว้พลาด หิมะไม่ตกหรอ มันก็พวกแม่คะนิ้งมันก็มาเรื่อยๆ ลูกเห็บที่เห็นกันบ่อยๆ ดวงมันต้องไปตีความ จะตีความหมายตรงๆไม่ได้ ไม่มีใครสามารถบอกรหัสชีวิต รหัสดวงดาวได้ 100% เราแค่บอกตามหลักโหราศาสตร์ จับตาราหูย้าย แผ่นดินวิปโยค ปี 68 มีดาวราหูและดาวเสาร์ย้าย แต่ดาวเสาร์ไม่ได้ย้ายใหญ่ แต่มีบทบาทเคลื่อนย้ายขึ้นขึ้นลงลง เหมือนจงใจให้มีเหตุการณ์เกิดช่วงนั้น เนื่องด้วยดาวเสาร์เป็นตัวแทนของสิ่งชั่วร้าย แต่ระวังตอนช่วงราหูทับราหู ช่วงก่อนกลางปี 68 ช่วงเดือนพฤษภาคมและมิถุนายน ช่วงนี้อาจจะเกิดอะไรได้ อย่างเช่นแผ่นดินวิปโยค อันนี้เป็นทั่วประเทศไทยนะ กรุงเทพนี่น่ากลัว ผมเองก็ไม่อยากพูดเรื่องนี้ กลัวคนจะตระหนก ให้ระวังในช่วงพฤษภาคมเป็นต้นไป ส่วนเดือนมกราคมนี่ระวังเรื่องน้ำด้วยนะ ดวงดาวที่ส่งสัญญาณเรื่องอุทกภัยคือดาวพฤหัสบดี แต่ว่าคราวนี้ที่สำคัญคือมาจากพระราหู คือมาช่วยกันทำให้โลกของเราปั่นป่วน มันต้องมีอะไรนอกโลก เห็นมนุษย์มีเรื่องราว เลยมาสั่งสอน อะไรที่ว่าคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เกิดไม่นานก็จะดีขึ้น เรื่องน้ำในเดือนมกราคม อาจจะท่วมในไทย ผมว่าทางเหนือนี่น่ากลัวนะ อาจจะเกิดในเดือนกุมภาพันธ์มีนาคม จะมีอะไรใหญ่ๆ จนคนแทบไม่รู้ตัวเลย เขื่อนแตก ชำรุด แผ่นดินไหว พยักหน้าแต่มันจะเกิดในภาคเหนือ จะมาถึงกรุงเทพได้ไม่เยอะ แต่เหตุการณ์จะทำให้คนกลัวตกใจ เพราะแทบไม่เห็นความเป็นไปได้ จนลืมป้องกันตัวเอง อย่างไรก็ตามนอสตราดามุสเมืองไทยกล่าวว่า เป็นการทำนายตามลีลาดาว ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้